เป็นที่อะไรที่อยากลองมากๆเลยอึ่งไข่แต่คือแบบว่า มันน่ากลัว
ล็อก
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยวันนี้มาวันฟ้า
เฮ้ยหลอกไฟเลยว่ะ เจอกูกูขอบ้านฟ้ากูเอาเอง
อ่าใกล้ๆโอเค อะไรชี้ก่อนวะ
คอยมาปั้นบ้านใหญ่เด้อ
เครื่องว่ะ
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าเอ้ยถือไม้ไวสัตว์
ออกเครื่องว่ะโซนซ้าย
ถ้ามีกันกูเสียเลยบ้านฟ้า อยู่กูบ้านฟ้า แอดอะไรไม่รู้
มีปะกัน
หึมีล็อกเครื่อง
ไอ้การหน้าต่างมีปะ
ไม่ไล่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 ไม่มีการไม่มีการเล่นในแผ่นเดียวข้างบ้านฟ้า
อะไรเหรอ
ไม่ไล่ไม่ไล่เดินบ้านใหญ่เดินบ้านใหญ่
อ่ะ
อ๋อ
พี่แท้ไปก่อนเอาแบงค์มาก่อนก็ได้เอา <laughs> โอ้โหตัวตัวไฟตัวไฟแบบ
อันปะ
ไม่มีกันหน้าต่าง
เหี้ย มึง
ทิ้งแน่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 
ปิดไฟอยู่บ้านไฟฟ้า ไปขวา
ล็อกเครื่องยังไม่หายมันน่าจะไปโซนไม่ล็อก
แอบก่อนก็ได้นะ
อยู่แถวบูนอะ เข้าตู้ก่อนเข้าตู้แล้ว
แอบก่อนก็ได้นะ
ระวังพวกทืบออร่าพวกเปิดตู้ออร่านะ วิ่งกลับมาขวากลางโอ้โหเครื่องมิงกี้ แล้ววิ่งลงไปขวาบ้านฟ้า
ออกไฟแล้วตียัดนะอ่า
วิ่งไปล่างกลาง
ดุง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 
กลางกลางตอนนี้น่าใกล้หมดละ
ไปซ้าย
ไปซ้ายละ
ซ้ายไปซ้าย ใกล้หมดละ
ไปกลางแมป
ไปซ้ายบนอยู่บ้านใหญ่
โอเค
หมด
ปั่นซ้ายล่างสุด
ทึบเครื่องทึบน่าจะทึบออร่านะเนี่ย ล่างมาบ้านฟ้านะ
ต้นฟ้ามีเลือดนะ
เออมาเหอะมันมีไม่เยอะหรอก
มาต่าง
มันหมดหลอดเลย ไปขวา เดี๋ยวกูบ้านฟ้า อันแน่ อันแน่ อันแน่เดินหันหลังด้วย เดินหันหลังด้วยพี่ฉีกไอ้น้อง เมื่อกี้มาที่เครื่อง กูโดดจริงกูโดดเลย ลากบ้านฟ้าอยู่ลากบ้านฟ้าอยู่เดี๋ยวลากบ้านฟ้าให้ ยังยังต้องบีบให้กูกระโดดอีกประมาณสองทีอะเลือดถึงจะเต็มอะ เดี๋ยวบ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า ไม่ไม่น่าจะไล่กูนะน่าจะไล่กูนะ
เออโอเคโอเค
เอาสุดเลยว่ะพ่อหนุ่มคนนี้
ใช่ปะไล่สุดใช่ปะ
ไล่สุดไล่สุด
เดี๋ยวกูบ้านฟ้า อะไรน้อง อะไรน้อง
ดังปักเลย ยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูน่า save เลยผม save คือ ulti หมดเลยเว้ยช็อตเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เสียดายชิบหายเลย
Cực thích ạ.
โคตรน่า save เลยถ้า save ที่คือ ulti หมดผมได้เล่นต่อเลยนะช็อตเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไปงกนะ ขึ้นไปพังบูนแบงค์ อยู่ในรถ รอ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  มาแบงค์มาแบงค์มาให้มันกลับมานี่ เออ
ไปทางบ้านใหญ่เอ้ยมันมันซ้ำว่ะ
ปล่อยเลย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 
ซ้ำสุดซ้ำสุดซ้ำสุด
อ่าให้ทำมาให้ทำมา ปิดแผลก่อนไม่ไล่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 บ้านฟ้ายังอยู่
เฮ้ยเอาแบงค์เหรอ
ตันล่างกลางให้ ทิ้งเหรอเตย่า
ทิ้งทิ้งทิ้งไปซ้ายอ่ะ
ประตูล่างกลาง
จะมาร่างกลางนั่นแหละทรงนี้
ไปล่างกลางเดินไปล่างกลางเปิดบนได้นะซ้ายบนอ่ะ
แม่เทพยังอยู่
เจอมิกกี้แมทเทพ
ตาหน้าขอเพิร์กเซตเดิมอีกรอบครับ
ซ้ายบนฮะ
ขอโปรเซสเดิมอีกรอบเหรอขอบคุณครับขอบคุณ donate ห้าสิบครับ
เฮ้ยเข้าไปบ้านฟ้าเฉยเลย
ใช่ใช่อยู่บ้านฟ้า
เก็บเลยอ๋อเอาพี่เอก
เลือดรอ
ประตูห้าสิบ ประตูเสร็จ
เปิดเลยเปิดเลย
Tỉnh quá. Tại sao server nó không ghi nhận cái quả đấy đã đánh nhỉ? Mà, mà quá gần, quá sát luôn. Quả đấy quá sát luôn ấy mà nó không nó không coi là đánh à?
เออเออ กูฉีก แล้วกูเรียนไอ้ยา ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ยาไอ้ยา
ใช่เหรอ เอ้า
แต่ย่าถามมาเลยว่า stream ว่าแต่ย่าถามไอ้ยมันรู้มันรู้
เออ
แล้วมันรู้ได้ว่าเป็นแสดงว่ามันดักกูเนี่ยแต่ย่า
ไม่รู้
ไม่ stream กันนะเนี่ย
มันมัน stream อยู่เมื่อกี้บอกมัน stream อยู่
อ๋อเออ
แสดงว่ามันดักกูแล้วเนี่ย ไอ้นี่ร้ายนะไอ้นี่ร้ายเกินนะ
บอกว่า เออบอกว่าเดี๋ยวเจอ <laughs> see you again เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> เออ
<laughs>